อันนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นนี่ก็อดซิลล่าครับเพื่อนๆ ตัวเป็นๆเลยปะเนี่ย นี่ยอดภูเขาไฟฟูจิครับ อ๋อมันมีถ้ำไม่เข้าตรงนี้ เฮ้ยเจ้าเปา มีทุงทุงทุงตามมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ย โอเคครับไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าว่าจะมีร้านอะไรอีกบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
Okay.
ระบายสีนะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าใครอยากระบายสีก็มาได้ มีต้นไม้กระบองเพชรด้วย
Yes.
นี่อันนี้ที่เจ้าเปาไปมาเมื่อกี้ครับปืน นี่ประลองความแม่นครับ ปาโป่งด้วยนะครับมีปาโป่ง มียิงตุ๊กตาตรงนี้ ตักไข่ครับโอ้โหของเล่นเขาเยอะนะครับ
Yes.
นี่โอ้โหทำเล่ท่าเล็งดู ไปดูฝั่งนู้นว่ามีร้านอะไรครับ ก็มีที่นั่งทานข้าวตรงนี้ด้วยฝั่งนี้จะเป็นร้านน้ำนะครับ มีร้านน้ำแล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่น เฮ้ยเจอตุ๊กตานี้แล้วครับเพื่อนๆรู้จักก็คอมเมนต์บอกด้วยว่านี่เราเรียกว่าตุ๊กตาอะไร
Okay.
เฮ้ยมีราเมงด้วยใช่ปะ
มันไม่ใช่
อันนี้เคยเจอตัวนี้ แล้วมีร้านชาเขียวครับ มีร่มด้วยครับบรรยากาศดีนะครับมีที่ให้เลี้ยงปลาด้วยตรงนั้นเลี้ยงปลาได้ เฮ้ยมันมีปลาเหรอเจ้าเปาเมื่อกี้พ่อยังไม่เห็นเลย ไปดูดิ โอ้โห นี่ก็จะเป็นร้านน้ำ มีเฮ้ยมีอาหารด้วย มีอาหารด้วยถ้าเจ้าเปาจะกินอาหารครับ
Yes.
นี่แล้วก็มีปลาหมึกปลาหมึก เฮ้ยแล้วก็มีไอติมเฮ้ย
ไอติมแบบเส้น
ไอติมเป็นเส้นนะนี่ครับเขามีจุด ทำลายล้างครับนี่เขาจะมีขวดครับ3 ขวด50ครับนี่เห็นไหม นี่เป็นที่ระบายอารมณ์นะครับในคลายเครียดคลายเครียด ส่วนเจ้าเปาครับกำลังเล่นอันนี้อยู่ครับ
Okay.
ดูว่าเจ้าเปาจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ เอาละครับเอามือขาเอาขา เอามือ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 เดียวมือเดียวขา ขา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 อะไรอีกอันนึง ขาเอาแล้วช่องไว้แล้ว มือมือขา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  เฮ้ยจะสุดแล้วจะสุดแล้ว ฮึบโอ้โห สุดแล้วครับ แล้วเนี่ยอันนี้ทำไง
เล่นไม่เป็นอ่ะ
โอเคเดินสีขาวห้ามโดดห้ามเหยียบสีแดง ฮึบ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 ลบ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 
Okay.
ฮึบฮึบ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเจ้าเปาไปต่อกันครับที่ รถไฟนะครับ เหมือนนะเหมือนทุงทุงทุงนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่เราก็จะมีรถไฟครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะไปดูว่าขึ้นรถไฟเท่าไหร่ครับ
Okay.
โอเคครับตอนนี้เราซื้อตั๋วรถไฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ1 คน 60 บาทนะครับ2 คนนี้ก็คือ100 บาทครับตอนนี้รถไฟออกจากชานชาลาแล้ว ยูฮู เดี๋ยวเราจะไปชมที่นี่ครับรอบๆนะครับ ไปเลยนี่ตรงนี้เมื่อกี้เราซื้อตั๋วนะครับแล้วก็ มีตุ๊กตา เฮ้ยฝั่งนี้ที่เจ้าเปาบอกว่าเจอกอซิลล่าใช่ไหม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกอซิลล่านะครับ
ตารางมันติดกับตรงนั้น
อ๋อ ผ่านไปก็คือเจอ sheep เฮ้ยอันนี้พ่อว่า goat นะแพะนะครับอันนี้เป็นแพะ แต่ว่าเจ้าเปาบอกว่ามีแกะด้วยเหรอ โอเคเราจะมีแกะด้วยนะครับ อ๋อมีม้าด้วย
กลับมาชี้แม่
ไหนไหนไหนเออใช่ครับมีแกะด้วยครับเพื่อนๆนี่อ้าวแกะอึพอดี <laughs> โอเคครับมีเสียงบีบแตรตลอดเวลานี่ฝั่งนี้มีเรือเป็ดด้วยนะครับ หลายอันเลยถ้าใครจะมาก็สามารถมาเล่นได้ ได้มานั่งรถไฟด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ใกล้ถึงหรือยังครับใกล้ถึงหรือยัง ยังไม่ใกล้ถึงก็อดซิลล่าเหรอ เอาละครับเอาละครับ
นั่นน่ะ
เฮ้ยนี่มันภูเขาไฟฟูจินี่นะ นี่มันฟูจิยามะ
ทำไมก็จะเล่น
อ๋ออันนั้นก็อดซิลล่าใช่ใช่ใช่
โดน
จริงจริงเดี๋ยวพ่ออย่าขยับเยอะเดี๋ยวรถไฟเขาตกรางครับ เฮ้ยเฮ้ย ไซเรนเฮดกระสือมาแล้วเร็วเร็วหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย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 จะมาไม่รู้ตัวเฮ้ยไปแล้ว เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินมาดูกอซิลล่าอีกทีนะครับเพราะว่าพอขยับเยอะไม่ได้เดี๋ยวเราตกรางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นนี่กอซิลล่าครับเพื่อนๆ ตัวเป็นๆเลยปะเนี่ย โอ้ มันอยู่ใต้ดินอ่ะเจ้าเปาหางมันโผล่ขึ้นมาด้วยเดี๋ยวเปาไปดูนะ
เจอแล้ว
ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแบมบูใหญ่นะครับก็เพื่อนๆคนไหนอยากมาทานอาหารก็มากันได้ครับตอนนี้รถไฟเร่งแล้วเร่งความเร็วแล้วครับ โอ้เขามี zipline ด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้เป็น zipline นะเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับนี่ ไปเลาะไปเรื่อยๆครับ นี่ป้ายร้านเขานะครับ ร้านอาหารแบมบูใหญ่ครับ โอ้ตัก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 โอ้เลาะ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  <laughs> โอ้ตอนนี้เร่งความเร็วครับเร็วมากเร็วมาก เร็วมากอะเมื่อกี้อะ เสร็จแล้วฝั่งนี้เป็นบ่อบัวนะครับนี่ อันนี้วิวร้านนะครับวิวร้าน สวยๆเลยครับเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปา มีทุงทุงทุงตามมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้ยดีนะรถไฟเราเร็วครับ ใกล้จะถึงชานชาลาของพวกเราแล้วครับ
ไกลเลยรถมันช้า
นี่เขาจะต้องบีบแตรตลอดครับเพราะว่าเดี๋ยวใครเดินตัดรถไฟเรา ครับนี่กลับมาเจอทุงทุงทุงเหมือนเดิมครับ เราถึงชานชาลาของพวกเราแล้วไปครับเมื่อกี้ เราจะไปดูก็อดซิลล่ากันครับ อันนี้เขาก็มีรถ ATV ให้ขับด้วยนะครับ
ขับไป
200 บาทครับรถ ATV แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปเจอกับก็อดซิลล่าตัวจริงนะเพื่อนๆ
เห็นเหมือนนั้นนะ
โอ้
ภูเขาไฟ
นี่มีแบบที่ระบายสีด้วยนะ นี่ไงเพื่อนๆ หุย ก็อดซิลล่านี่เราเข้าไปบังคับได้เหรอ เพราะว่ามันเหมือนมีช่องบังคับ เฮ้ยเข้าได้เหรอ มืดไปนิดหนึ่งครับ
ได้มันมีไฟ
เอาเราไม่เข้าดีกว่า นี่อันนี้ไงที่เราผ่านไปครับภูเขาไฟฟูจิครับ ฟูจิยาม่า
เดี๋ยวมันจะพ่นไฟตอนกลางคืน
อ๋อ เจ้าปาบอกว่ามันมีไฟครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูเต็มๆนะนี่เห็นไหม ตัวใหญ่มากครับก็อดซิลล่า เห็นไหม ก็อดซิลล่าตัวเบ้อเริ่มเลยครับเพื่อนๆนี่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจิ หุยทำเหมือนนะ ก็อดซิลล่าเขาอะ เขาทำเหมือนนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม สวยเลยอะ นี่ยอดภูเขาไฟฟูจิครับ อ๋อมันมีถ้ำให้เข้าตรงนี้ เดี๋ยวจะให้เจ้าเปาถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจินะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับให้อาหารสัตว์ครับ นี่เพื่อนๆดูดิ
ตัวนี้อ้วน
เฮ้ยมันเป็นลูกมันน่ะ
ตัวนี้อ้วนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ลูกมันน่ารักมากเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม
อ้วน
อุ้ยเพียบเลยอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเจ้าเปา
สนุก
สนุกโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันครับตามไปกันต่อเลยไป